สวัสดีค่ะ ช่องโมนาภา ษาขแมนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเกี่ยวหญ้าอีกแล้วค่ะนี่นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ป่าพริกอีกแล้วเนาะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเกี่ยวหญ้านะคะ ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไม่หมดเนาะเดี๋ยวจะพามาดูพริกที่ เราเกี่ยวหญ้าออกแล้วนะคะ ว่ามันจะ โล่งมันจะสะอาดนะคะ ว่ามันจะดกขนาดไหนนะคะเพื่อนๆเนาะจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะสำหรับ พริกที่เกี่ยวหญ้าออกแล้วเนาะ กับพริกที่ยังไม่เกี่ยวหญ้านะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ คือพริกที่โมนาเกี่ยวหญ้าออกแล้วเนาะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ทุ่งนาข้าวอยู่ฝั่งนู้นนะคะเพื่อนๆฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านโมนานะคะ นี่ค่ะ เราเกี่ยวหญ้าออกแล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะนี่ดูด้านล่างนะคะ ดูข้างล่างนะนี่ มันจะโล่งๆเลยเนาะแล้วก็ดูพริกด้วยนี่ นะคะ อันนี้เป็นต้นหญ้าที่มันเป็นเครือนะคะนี่ นี่นะคะ พามาดูตรงนี้เนาะ นี่โมนาจะเกี่ยวหญ้าออกหมดแล้วเนาะข้างล่างโล่งเลยนะคะ กว่าเขาจะขึ้นมาใหม่อีกก็พริกเขาก็งามแล้วค่ะ เพื่อนๆนี่ อยากให้เพื่อนๆดูอยากอวดนะคะ เพื่อนๆดูต้นนี้ก่อน นะคะ นี่ต้นนี้ค่ะ นี่นะคะ ต้นนี้ดกมากนะคะนี่เนี่ย นะคะ ดกมากเลยนี่โมนาเกี่ยวออกเมื่อวานนะคะภายในด้านล่างเนาะที่เราเกี่ยวออกนะคะนี่ค่ะ นี่ สามารถเก็บไปตำได้แล้วนะคะ บ้านโมนาเรียกพริก ผู้ดีนะคะเพื่อนๆมันราคามันแพงนะ พริกแห้งนะกิโลละ150 บาทนะคะ พริกยี่ห้อนี้นะเขาเรียกพริกปีนะคะเพื่อนๆ ที่เราปลูกกันตลอดนะเขาเรียกพริกแล้งแต่อันนี้ปลูกเฉพาะหน้าฝนนะคะ นี่ต้นนี้ดกมากนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นสระเนาะที่โมนาตักน้ำรด โมนาใช้กระเป๋งมัดเชือกแล้วก็ตักน้ำรดนะคะ ถ้าเพื่อนๆติดตามครั้งแรกจะรู้เนาะ นี่ค่ะเพื่อนดกมากเลยนะคะ เพื่อนๆพริกในป่าหญ้านะคะ เนี่ยนี่โมนาเกี่ยวออกหมดแล้ววันนั้นก็ถ่ายให้เพื่อนๆดู นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม มันดกขนาดไหนนี่มันอยู่ในป่าหญ้าเนี่ยนี่ มันอยู่ในป่าหญ้านะคะ แล้วเราเกี่ยวหญ้าออก ให้หญ้ามันอยู่เป็นเพื่อนเป็น คลุมดินให้เป็นชุ่มชื้นนะคะเพื่อน นี่ค่ะ นี่ก็เลยอยากมาถ่ายให้เพื่อนดูเดี๋ยวไปดูตรงที่มีหญ้าอยู่เดี๋ยวโมนาจะเกี่ยวออกวันนี้ให้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ โมนาปลูกแบบทำรุ่นดีๆทำรุ่นสวยๆไม่มีหญ้านะคะยังไม่ได้ดีขนาดนี้เลยค่ะ อันนี้ทิ้งเท่ากับทิ้งขว้างแหละแต่ที่จริงไม่ได้ทิ้งขว้างหรอกเราตั้งใจที่จะเอาหญ้าไว้นะคะก็เหมือนกับทิ้งขว้างเลย นี่ค่ะ ดูลูกพริกโกนนะเพื่อนเนี่ย นี่ค่ะ เหมือนกับเราทิ้งขว้าง แต่เราตั้งใจเอาไว้เฉยๆให้มันคลุมดินให้มัน คือเราไม่ได้ปล่อยให้มันรกจน เตลิดเตเลยนะโดยที่ไม่เอาออกอ่ะเราเอาออก นะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูตรงที่เรายังไม่เกี่ยวออกนะ นี่ค่ะตรงนี้ มันก็จะรกๆแบบนี้เนาะเดี๋ยวจะเอาออกนะคะวันนี้จะเอาออกหมดเลย โมนาเอาออกหมดแล้วโมนาก็ตรงนี้มันไม่เป็นนะคะตั้งแต่แรกมันแล้ง นี่ค่ะตรงนี้ยังไม่เอาออก เดี๋ยวโมนาจะเอาออกหมดแล้วก็จะเอาปุ๋ยมาใส่นะคะ มันก็ยังมีต้นพริกอยู่เห็นไหม เนี่ยถ้าเราไม่เอาออกมันก็จะแพ้หญ้านะคะ นี่หญ้าทั้งนั้นเลยนะคะ มีต้นพริกอยู่เพื่อนๆเห็นไหมนุ่นค่ะ นี่เราจะเอาหญ้าออกให้หมดเลยนะคะ แล้วเราจะเอาปุ๋ยมาใส่มันก็จะเขียวขึ้นมานะคะ มันจะไม่มีอะไรมาแย่งอาหารแล้วทีนี้กว่าจะ หญ้าจะแย่งอาหารหมดหญ้าจะเกิดมันก็กินอาหารไปมันก็ นี่ค่ะตรงนี้ ไม่ค่อยเป็นหรอกมันเป็นโคก นะคะ มันก็พอได้อยู่ตอนช่วงฝนตกค่ะ นะคะตรงนี้จะเอาออกหมดเลยโมนาได้อยู่หาบหนึ่ง นี่ค่ะ นี่ ต้นนี้เนาะ ก็ถือว่างามอยู่เนาะ ไปเดี๋ยวเราไปเอาหญ้าออกก่อนเดี๋ยวโมนาจะเกี่ยวหญ้าออกก่อนนะคะ นี่ค่ะ รวมๆแล้วเนาะ นี่เป็นสระน้ำนะคะที่โมนา ตักรดพริกนั่นเองนะคะตอนนั้นน้ำแห้งจนถึงก้นสระเลยค่ะ โมนาใช้เชือกนะคะมัดกระเป๋งแล้วเวียงลงไป หญ้าข้างสระก็มีเยอะค่ะเดี๋ยวเอาตรงนี้ตรงพริกหมดก่อนเดี๋ยวโมนาก็จะไปเกี่ยว ด้านข้างๆนู้นนะคะ ก็พอได้ให้ควายกินเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ควายเราเลี้ยง2ตัวเนาะเราไม่ลำบากอะไร พอมีหญ้าให้เขากินอิ่มอยู่นะคะ ไปเดี๋ยวไปเกี่ยวหญ้าก่อนเนาะเดี๋ยวมาดูใหม่เนาะ เพื่อนตรงนี้หญ้าสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อน <laughs> เกือบจะเสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะ หญ้านะคะส่วนอันนี้ก็เป็นต้นพริกนะคะ นี่ค่ะต้นพริกเนาะ เนี่ยอันนี้เป็นต้นพริกนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นหญ้านะคะ อันนั้นก็เป็นต้นพริกนะคะนี่เดี๋ยวเราจะมาเกี่ยวตรงนี้กันเนาะ เกี่ยวหญ้าสวยๆตรงนี้กัน ขอตั้งกล้องก่อนนะคะ นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้เนาะ ลองดูนะคะเพื่อนเอา ปลูกของแล้วก็เอาหญ้าเก็บไว้นะคะ เอาไว้ให้ควายนะคะนี่ ค่ะ เดี๋ยวเขาวางไว้ก่อน ตรงนี้เนาะ เกี่ยวให้ถึงพื้นเลยค่ะ เพราะมันไม่แก่นะมันอ่อนนะคะ เกี่ยวให้ถึงพื้นเลย เกี่ยวถึงพื้นเลยนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวหนูมนาเขาวางไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ ควายกินดีมากค่ะเก็บกินหมดเลยนะคะนี่ หญ้าแบบนี้นะคะ เก็บกินหมดเลยค่ะ ตอนแรกโมนาก็ทำรุ่นนะคะเพื่อน ทำรุ่นจนสะอาดนู่นแหละค่ะนะคะ พอพริกมันงามมันตั้งตัวได้แล้วก็ ปล่อยนะคะเพื่อน เราเกี่ยวก็ดูต้นพริกด้วยเนาะนี่ค่ะ ได้มัดหนึ่งแล้วเนาะ เนี่ย นะคะ เกี่ยวได้เร็วนะคะเพื่อนเนาะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราก็เกี่ยวเสร็จแล้วนะคะนี่ ก็ได้หญ้ากองใหญ่เลยนะคะ นี่ค่ะ ได้อยู่สองหาบหาบไม่หมดหรอกนะคะกองใหญ่มาก เนาะ นี่เกี่ยวเสร็จแล้วนะคะมันหาไปไม่หมดหรอกต้องสองครั้ง สองรอบนะคะนี่ ตอนนี้ก็เกี่ยวเสร็จแล้วเนาะ นี่ค่ะก็จะสะอาดแล้วนะคะ อีก นานนะคะกว่าจะงอกสูงอีกนะคะพอดีพริกเราก็ เจริญเติบโตไปอีกเยอะนะคะนี่ เนาะ นี่เป็นต้นเถาวัลย์ เครือหญ้า ค่ะนี่นะคะ เราเกี่ยวออกแล้วก็จะ โล่งๆแบบนี้เนาะ โดยที่หญ้าจะงอกมาอีกครั้งนะคะ นี่เขาตอนนี้เขา เตรียมจะงอกแล้วนะคะนี่ค่ะที่เกี่ยวตั้งแต่ตอนนั้นเนาะ นี่ค่ะ เกี่ยวออกหมดแล้วเนาะก็จะโล่งๆแบบนี้เนาะเพื่อนๆ เหลืออีกมุมหนึ่งตรงนี้ค่ะยังไม่หมดเนาะ มานาไว้เกี่ยวอีกวันหลัง ค่ะนี่ค่ะ ตรงนี้ได้อีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ตรงนี้เมื่อวานมานาเกี่ยว เนาะเพื่อน นี่ค่ะตรงนี้จะเกี่ยวครั้งแรกเลยนี่เขาจะ ตรง เขาจะงามนะคะเขาคือหญ้ามันไม่งามเขานะ เมื่อกี้ตัวมานาเกี่ยวตรงนั้นคือหญ้ามันขึ้นสูงแล้วนะคะทีนี้พริกเหมือนจะแพ้เนาะ ตรงนั้นนะ ไม่เหมือนตรงนี้นะคะพริกเขาจะเจริญเติบโตได้เพราะหญ้าอยู่ข้างล่างคลุมดินเขาอยู่นะคะ ก็เลยงามนะคะเพื่อนตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ อันนี้โมนาเกี่ยวเมื่อวานแล้วลืมเอาไปนะคะนี่ เกี่ยวเสร็จแล้วลืมหาไปได้ตั้งหาบหนึ่งอีก เดี๋ยววันนี้จะเอาไปเนาะ ค่ะไป เดี๋ยวจะเอาไปหาไปบ้านกันนะคะ